มาสับขมืดดึกดื่นมากๆเลยนะคะดิฉันสลิมสัญชัยเชื่อเถอะ <laughs> ตอนนี้ในหัวมีแต่คำว่าทำไมทำไมและทำไมเต็มไปหมด สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Call Me RUNNi นะทุกคนมาสับขมืดดึกดื่นมากๆเลยนะคะเพราะว่าเพลง Eternal Sunshine หรือว่าเพลงสัญชัยนะทุกคนก็จะทำการปล่อยตอน4 ทุ่มไทยนะคะก่อนที่จะไปดู MV กันนะคะพอดีตอนนี้มันเพิ่งแบบ 3 ทุ่ม 50 เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ชาว ATEEZ นั้นได้วิเคราะห์กันไปนะคะหลังจากที่ teaser ได้ทำการปล่อยออกมาเขาบอกว่า Eternal Sunshine เนี่ยยังไงก็มีความเกี่ยวข้องกับ Inception แล้วก็ตัวบูโนเลียด้วยนะซึ่งส่วนตัวเราคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับบูโนเลียแน่ๆเพราะว่าเหมือนตอนบูโนเลียคือเมืองมันจะแบบว่ารกร้างใช่ไหมแต่ Eternal Sunshine อาจจะเป็นแบบเล่าย้อนอดีตในยุคแบบว่าเมืองรุ่งเรืองหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะและส่วนเกี่ยวข้องกับ Inception ยังไงอันนี้ไม่รู้เพราะว่าก็ต้องรอไปดู MV กันอีกทีแล้วก็ฉันไม่ใช่สายวิเคราะห์ขนาดนั้นนั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะรอเวลานะคะอีกประมาณ9นาทีเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าหนุ่มๆจะน่ารักขนาดไหนพูดก่อนเลยว่าดิฉันนี่เป็นสลิ่มสัญชัยนะทุกคนถึงแบบว่าคลิปที่ทำ react ไปกับพี่ทีน่าในช่องแอร์หาทำนะคะเราจะแบบวีเดจาวูน้องวูบลืมตายขนาดไหนแต่ดิฉันสลิ่มสัญชัยเชื่อเถอะ <laughs> นั่นแหละก็เดี๋ยวมาเราดูกันนะคะเจ้ามิงกี้แบบว่าน่ารักมุบมิบมุบมิบอยู่ในใจมากเลย
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะคะน้องสันชัยก็ได้ทำการปล่อย MV ออกมาแล้วแน่นอนก่อนที่เราจะไปดูก็ต้องมีการเตรียมยาดมให้พร้อมและพัดนะคะซึ่งก็น้องเอริกเดอะบอย <laughs> นั่นแหละก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะได้นะ โอ้ยน้องมิงกี้กับน้องจง ไอ้ หุยสดใสมากเวอร์ ป๊าดพี่ตองรอขนาด โอ้ย สีคมใจ อุ๊ย เนี่ยจะบอกว่าตอนฟังครั้งแรกอะชอบเสียงมินกี่มาก ชอบ part นี้สุดของมินกี่มากเลยนะคือเสียงน้องมา soft ๆแล้วก็แบบมาแรปแบบ สไตล์น้องอะแบบเฮ้ยตื่นตาย เฮ้ย เต้นหล่ออะ Let's make it louder โห ก็คือตรงข้ามกับเดจาวูมากเลยน่ารัก น้องจงน่ารักเสียดายที่แบบ เคิร์ฟไม่มีน้องอะแต่ว่าก็นั่นแหละเนาะก็รู้กันว่าแบบน้องจงเจ็บอะ อุ้ย ทำไมใครให้ฮงจุงไปถูพื้นแบบนั้นไม่ได้ไม่ได้ แต่น่ารักให้อภัย หิมะในรถไฟ
Tell me, babe, boy, I can't let you go.
อะมีต้นไม้นานาพันธุ์แล้วตอนนี้อะ
만들어갈 끝나지 않을 축제 어둠마저
เฮ้ย
영원한 태양을
ทรงโฮนุ่มฟูมาก Make it louder หยุดน่ารักหยุด ยุนโฮหยุดน่ารักขอร้องเลย
영원보다 멀리 기억하고
ชีพาอุ้ย ลุง กอดกันในรถไฟที่มีหิมะตก โอ้ยน่ารักอ่ะ The feeling แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะว่าทำไมแบบว่าทุกอย่างมันสดใสมากเลยอะแต่ว่าหิมะตกงง ชีพา like sunshine โอ้ยน่ารัก Like sunshine โอ้ยดุกดิกดุกดิก โอ้ย จะมีอะไรท้าย MV แบบในเดจาวูไหมนะ อ่ะโอ้ย น่ารักปุบปิบนุบนิบในใจมากว่าจบแล้วเหรออุ๊ยยัง อุ๊ย ทำไม มินตอนนี้ในหัวมีแต่คำว่าทำไมทำไมและทำไมเต็มไปหมดต้องพูดเลยว่าเหมือนโลกคู่ขนานของเดจาวูมากเพราะเดจาวูมาแบบว่าหล่อตาชตาชตาชมากแต่ว่าเรารู้สึกว่า Eternal Sunshine มันสดใสสดใสมากจนบางทีเรารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงกันเลยอะไม่ว่าจะเป็นการที่อยู่บนรถไฟแล้วมีหิมะตกมีดอกไม้นานาพันธุ์งอกขึ้นมาไหนจะแบบว่าตอนจบที่เป็นอูยองแล้วก็น้องซานลอยอยู่แล้วจับมือกันก็เป็นปริศนาแล้วพอตอนจบจับมือกันก็ทำให้ไปคิดถึงตอนที่ฉากสุดท้ายของเดจาวูที่ตอนนั้นมีคนจับมือยอซังด้วยก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะเพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่สายวิเคราะห์เท่าไหร่แต่ส่วนตัวเราอะชอบเพลงนี้มากกว่าแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีความเกี่ยวโยงกับเพลง Wave หรือ Illusion ไหมเอาจริง Wave มันก็ยังพออยู่ใน base ที่มันเขาเรียกไงนะโลกแห่งความเป็นจริงอะแต่ว่า Illusion มันคือเหมือนน้องอยู่ในโลกมายากันไปเลยอะไรเงี้ยซึ่ง Eternal Sunshine ก็ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเนาะทฤษฎีมันเยอะมาก ซึ่งเราก็ไม่ได้อ่านมาก่อนด้วย <laughs> ก็นั่นแหละค่ะตามนั้นตามที่ react ไปเนาะใครที่มีวิเคราะห์อะไรก็มาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นะ เรามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันส่วนเราก็ขอไปวีใน Twitter ก่อนนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ด้วยนะทุกคนไปแล้ว